สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏแปดสถาบัน ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ภายใต้ชื่อว่านครสวรรค์เกม ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดิฉันนางสาววนิสาโพบุญ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม เอกวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
และดิฉันนางสาวจิรนันท์ภูผา นักศึกษาชั้นปีที่สอง เอกวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ผลการแข่งขันกีฬาแปดสถาบันได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะท่านผู้ชมสามารถเข้าชมได้จากทาง เอ็น เอส อาร์ ยู News นะคะ และอีกช่องทางหนึ่ง ไอ พี ที วี ดอท เอ็น เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วลัยพร เมฆไตรรัตน์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และดอกเตอร์สมเกียรติตุ่นแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการรุ่นเยาวชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้มีพิธีมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาลอนเทนนิส ประเภทบุคคลหญิงเดี่ยวเหรียญทอง นางสาวทันชนกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เหรียญเงิน นางสาวณติยาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เหรียญทองแดง นางสาววิภาวรรณจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประเภทหญิงคู่ เหรียญทอง นางสาวณติยากับนางสาวเกวลี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เหรียญเงิน นางสาวกาญจนากับนางสาวเกวลิน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เหรียญทองแดง นางสาวสามีนีกับนางสาวสมชนก จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ประเภทชายเดี่ยว เหรียญทอง นายสรพจน์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เจ้าภาพ เหรียญเงินเป็นของนายธนัทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เจ้าภาพ ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของนายชนวีกับนายสภาพร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ประเภททีมชายคู่ เหรียญทองเป็นของนายสรพจน์กับนายธนัทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เจ้าภาพ ส่วนเหรียญเงินเป็นของนายวรดิตกับนายธาดิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เหรียญทองแดงเป็นของนายอนุพงศ์กับนายวิษณุ และนายจักรพงศ์กับนายสายชน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย รางวัลสุดท้าย บุคคลคู่ผสม เหรียญทองได้แก่ นายสัมพันธ์กับนางสาวเกวลี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ส่วนเหรียญเงินได้แก่ นายสภาพรกับนางสาวเกวลิน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และเหรียญสุดท้ายเหรียญทองแดง ได้แก่ นายสายชนกับนางสาววิภาวัน และนายจิรพงศ์กับนางสาวพนิพา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย